สวัสดีครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ตอนนี้เปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยนะครับ ทั้งภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์นะครับ แยกกันนะครับ แยกคอร์สเรียนกันนะครับ ชั้นเรียนนะครับ ทั้ง2รูปแบบเนี่ยทั้งชั้นเรียนและออนไลน์ไปด้วยกันนะครับแต่เป็น2คอร์สนะ เบื้องต้นก็9โมงเช้าถึง11โมงเช้านะครับ แล้วก็ภาคพยากรณ์นะสำหรับท่านที่มีความรู้โหราศาสตร์แล้วคือทายได้แล้วนะครับเป็นหลักสูตรต่อเนื่องของโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นของคอร์สที่แล้วนะครับรุ่นพี่นะครับก็ขึ้นมาเรียนภาคพยากรณ์นะครับแต่ถ้าเกิดสำหรับท่านที่ผ่านมาเจอแล้วเห็นว่าตัวเองมีพื้นฐาน ที่เรียกว่าพอจะทำนายได้แล้วนะแต่ต้องการเขาเรียกว่าหลักสูตรเคล็ดลับการพยากรณ์เนี่ยก็มาลงเรียนได้ก็ 11 โมงครับถึงบ่ายโมงนะครับก็เริ่มวันพุธที่ 3 สิงหาคม 2565 ทั้งรูปแบบชั้นเรียนและออนไลน์นะครับชั้นเรียนก็มาเรียนที่วัดราชนัดดานะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับออนไลน์ก็เข้าทางกลุ่มไลน์ซึ่งเราจะเรียนผ่านโปรแกรมGoogle Meet นะเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช้ Google Meet แล้วก็กลุ่ม ไลน์นะครับบางทีก็เป็นวิดีโอคอลไลน์แล้วแต่ ส่วนใหญ่นะครับว่า สามารถเรียนในแบบไหนสะดวกกว่ากันนะครับก็รูปแบบเรียนนะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ นายกสมาคมท่านอาจารย์พิญโยพงษ์เจริญนะครับแล้วก็ อุปนายกสมาคมนะเป็นผู้อำนวยการสอนของคอร์สนี้นั่นก็คือ ท่านอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีนะครับผู้สอนก็คืออาจารย์ตั๋งจั๋งหนับนี่แหละครับอาจารย์พระสุเสือนาคนะครับแล้วก็ผู้ช่วยนะครับ ก็อาจารย์มิวนะครับอาจารย์มิวนะหลายท่านอาจจะรู้จักในนามของอาจารย์ดานิก้าหรืออาจารย์นกแก้วเนี่ยแฟนคลับเยอะนะคนนี้นะ <laughs> ก็ตามมาเรียนกันได้นะครับก็รูปแบบการเรียนก็เป็นชั้นเรียนแบบนี้นะครับสำหรับผู้ที่มาเรียนในชั้นเรียนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรียนผ่านทางออนไลน์นะครับก็ สามารถเรียนได้ทั้งสองรูปแบบนะครับเลือกเอาได้นะครับก็หรือว่าสะดวกวันไหนวันนี้เข้ามาเรียนอีกวันหนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งไม่สะดวก ก็เรียนอยู่ที่บ้านเป็นออนไลน์ก็สามารถที่ว่าเลือกได้นะครับติดต่อที่เบอร์โทร 063-241-5693 นะครับหรือโหลด QR code นี้ไปนะครับสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ประมาณนี้ครับก็ขอบคุณครับ